สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ มาเจอกันตอนเย็นๆนะคะ ก็ไม่ที่แรกว่าจะมาตอนบ่ายนะคะ แต่ว่าเปลี่ยนใจแล้วมาเย็นๆหน่อยละกัน เพราะว่ากว่าจะฟื้นนะคะ <laughs> ฟื้นสติฟื้นสมาธิได้นะคะ ก็เรียกว่ากว่าจะได้นอนก็ตีเกือบตี 5แล้วนะคะ ที่จะได้นอนนะคะ เพราะฉะนั้นก็บอลจบเมื่อคืนดึกมาก ก็มาเฮการระบายความรู้สึกหลังเกมกันหน่อยนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงขอแชร์ก่อนนะคะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ เดี๋ยวจะมาพูดเกี่ยวกับหลังเกมเมื่อคืนนี้นะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้างในมุมมองความคิดของเอิญนะคะว่าเอิญคิดว่ายังไงบ้างกับเกมเมื่อคืนนี้นะคะ แป๊บหนึ่งนะ ขอแชร์ก่อนนะคะ มา เชลซีตอนนี้นะคะ อยู่ลำดับที่ 5 แล้วนะคะ ตามจี้ลิเวอร์พูลมาติดๆนะคะลิเวอร์พูลมี 40 แต้ม เรามี 39 แต้มนะคะ เรียกว่าห่างกันแค่แต้มเดียว เพราะฉะนั้นก็ถือว่าตามมาแล้วนะ จะขึ้น top 4 แล้วนะคะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่ายินดีกับเชลซีมากๆนะคะ เรียกว่าแฟนเชลซีเมื่อคืนน่าจะเฮแบบว่ามีความสุขกันทุกคน นอนหลับฝันดีกันทุกคนนะคะลุ้นหัวใจแทบวายเมื่อคืนเหมือนกันนะคะ <laughs> ลุ้นหัวใจแทบวายไม่ต่างกับเกมที่เราเจอทีมอื่นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ลุ้นทุกนัดเหมือนเดิมนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ มาพูดถึงรายชื่อกันก่อนนะคะ เมื่อคืนนี้เชลซีมาในแผน 3-4-2-1 นะคะ โกเมื่อวานใช้เป็นเบนดี้นะคะ กองหลังมีเดฟ คริสเซนเซนนะคะ ที่มาแทนซิลวา แล้วก็มีรูดิเกอร์นะคะ กองกลางเนี่ยวิงแบ็กขวาเมื่อวานใช้เป็นเจมนะคะ แล้ววิงแบ็กซ้ายเมื่อวานใช้เป็นเบนชิลเวลนะคะ แล้วก็กองกลาง2คนเป็นจอร์จินโญ่คู่กับโควาซิชเนาะส่วนหน้าต่ำนะคะ ตัวฝั่งขวาก่อนเป็นเมสันเมาส์นะคะ ตัวฝั่งซ้ายใช้เป็นแวร์เนอร์ แล้วก็ตัวเป้าเมื่อวานเป็นชิรูนะคะ แล้วคนที่ไม่มีชื่อเมื่อวานเลยเนี่ยคือภูลิสิตนะคะ ซึ่ง พอไม่มีภูลิสิตเป็นรายชื่อตัวจริงปุ๊บเนี่ย รีบหาในทวิตเตอร์ทันทีว่าภูลิสิตหายไปไหนนะคะ ซึ่งไม่มีคำตอบเลยว่าภูลิสิตหายไปไหน เอิญคิดเลยว่าภูลิสิตเจ็บหรือเปล่า หรือว่าเล่นไม่เข้าแผนหรือเปล่าถึงไม่มีชื่อ แต่อย่างน้อยเนี่ยระดับภูลิสิตถึงไม่เข้าแผนอย่างน้อยก็ต้องมีชื่อสำรองถูกไหมถ้าไม่เจ็บแบบหนักก็ต้องมีชื่อสำรองแหละอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบว่าอ่ะเดี๋ยวรอสัมภาษณ์หลังเกมของทูเคิลแล้วกัน จะได้คำตอบว่าภูลิสิตหายไปไหน ก็สรุปว่าภูลิสิตเนี่ยมีปัญหากับทางที่บ้านนะคะ อาจจะใครป่วยหรือเปล่าไม่รู้คุณพ่อคุณแม่หรือครอบครัว คนในครอบครัวป่วยหรือเปล่าไม่รู้ก็ต้องกลับไปที่บ้านนะคะ ไปเคลียร์ปัญหาตรงนี้อ่ะก็ถือว่าเคลียร์สำหรับภูลิสิตนะคะ ก็ไม่ได้มีอาการบาดเจ็บแต่อย่างใด แต่ว่าเป็นการแบบว่ากลับไปดูแลคนที่บ้านนะคะ ไม่สบาย ทำใจไม่ได้ฮาแวร์ตจะสำรองยาวก็ไม่แน่ก็ต้องรอดูว่าจะปั้นขึ้นหรือเปล่านะคะเกมเมื่อวานเนี่ยก็ต้องบอกว่าเราชนะเชฟฟิลด์ไป2-1นะคะเรียกว่าลูกที่พลาดไปก็เป็นลูกที่ไม่น่าพลาดนะคะของรูดิเกอร์นะคะเมื่อวานเราโอกาสทำประตูตั้ง9ครั้งนะคะแล้วก็ครองบอลตั้ง 69% เรียกว่าเราช่วงนี้เนี่ยเราออกไปเยือนทีมไหนเนี่ยเรียกว่าเป็นเชลซีที่ครองบอลเยอะกว่าทีมอื่นนะคะเรียกว่าไปเยือนเขาก็ครองบอลเยอะกว่าเจ้าบ้านก็ถือว่าเป็นสถิติที่ดีนะคะแล้วเมื่อวานเตะมุมไปตั้ง8ครั้งนะคะครึ่งแรกเราก็เตะมุมไปอย่างเยอะแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นสถิติที่ดีของเชลซีนะคะพูดถึงครึ่งแรกกันหน่อยครึ่งแรกเนี่ยเชลซีก็ครองบอลอย่างเยอะนะคะเหนือกว่าเจ้าบ้านแต่ว่าโอกาสเข้าทำยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่เนื่องจากเจ้าบ้านเชฟยูเองก็อย่างที่รู้กันว่าเกมรับของพวกเขามาค่อนข้างจะอุดเนาะเพราะฉะนั้นเล่นอุดเนี่ยโอกาสการเข้าทำของเชลซีเนี่ยมันก็เลยน้อยมันก็เลยต้องหาการเจาะอะไรแบบนี้นะคะแต่ว่าเชลซีลูกที่แบบว่า จ่ายกันสวยๆอะไรแบบนี้นะแทงทะลุช่องสวยๆก็มีให้เห็นอยู่แต่ว่าโอกาสจบมันก็ยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่จนมาได้นะคะจริงๆเรามีโอกาสที่ จะได้ประตูตั้งแต่นาที35แล้วนะคะแต่ว่ามันก็ไม่ได้มันก็ถือว่าแบบแตกไปตลอดอะเราก็พยายามยิงกันอยู่แต่ว่าก็ไม่ได้นะคะจนมาได้นาที40กว่าๆนะคะที่เป็นบอลจากตรงกลางของโควาซิชนะคะที่ส่งให้กับเบนชิเวลทางริมเส้นแล้วเบนชิเวลเนี่ยก็ส่งให้แวร์เนอร์นะคะตบกลับมาให้เมาส์ยิงลูกนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นลูกปลดล็อกความตึงเครียดในครึ่งแรกของเชลซีนะคะเชลซีขึ้นนำ 1-0 โดยเมสันเมาส์นะคะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ ดีแล้วนะคะที่ได้ครึ่งแรกก่อนจบพักครึ่งเรียกว่าปลดล็อกความตึงเครียดในเกมที่แรกก็คิดโอ้ยครึ่งแรกจะมีประตูหรือเปล่ากลัวไม่ได้ประตูมากๆเลยนะคะก็ถือว่าเป็นการเสียบเสาไกลของเมสันเมาส์ที่ยิงแล้วแบบคมกริบนะคะเรียกว่า โกก็เซฟไม่ได้แล้วนะคะเพราะเสียบเสาไกลจริงๆก็ถือว่าเป็นลูกที่ประตูลูกที่3ของเมสันเมาส์นะคะที่ยิงได้ให้กับเชลซี ก็ถือว่าทำผลงานได้ดีต่อเนื่องนะคะเมสันเมาส์ จนมาครึ่งหลังนะคะเชลซีก็ ลงมาเล่นนะคะมีนาทีที่54ของรูดิเกอร์นะคะสรุปกันแบบเร็วๆนะคะนาทีที่54ของรูดิเกอร์ที่ทำเข้าประตูของตัวเอง54กว่าๆนี่แหละรูดิเกอร์ที่ทำเข้าประตูตัวเองเป็นจังหวะที่แม็กเบอร์นี่นะคะส่งมา จะเข้ากรอบเขตโทษของเชลซีแหละแต่ว่ามันก็ไม่มีอะไรเลยถ้ารูดิเกอร์ไม่เข้ามาแบบว่าส่งคืนเมนดี้เนาะเรื่องการสื่อสารกันที่ไม่ถูกต้องของระหว่างรูดิเกอร์กับเมนดี้นะคะที่สื่อสารกันไม่ค่อยเข้าใจผิดพลาดนั่นแหละเมนดี้ก็คิดว่าโอเคเดี๋ยวฉันรับเองนะคะก็จะก้มตัวลงไปรับบอลเองส่วนรูดิเกอร์ก็คิดว่าโอเคเดี๋ยวพักอกคืนให้ดีกว่ากลายเป็นสื่อสารกันไม่เข้าใจกลายเป็นลูกเข้าประตูตัวเองนะคะก็เสียดายลูกนั้นมากๆก็ถือว่าเป็นการสื่อสารที่ผิดพลาดของรูดิเกอร์ กลายเป็นเสมอ 1-1 นะคะแล้วก็มาถึงนาทีที่54ตามมาติดๆนะคะเป็นลูกที่ แวร์เนอร์หลุดเดี่ยวนะคะเข้าไปในกรอบเขตโทษของเชฟฟิลด์ละแล้วก็แรมเดลนะคะออกมาสกัดบอลไว้ได้แต่ว่าก็เป็นลูกปะทะเข้าใส่ขาของแวร์เนอร์นะคะซึ่งแวร์เนอร์ก็มองว่าลูกนั้นอะยังไงก็ต้องจุดโทษแต่ผู้ตัดสินมองว่า ไม่จุดโทษนะคะผู้ตัดสินมองว่าแบบไม่ได้ตัดสินอะไรจน VAR ออกมานะคะผู้ตัดสินก็เดินไปดู VAR ซึ่งเอิญก็มองว่าตรงนั้นอ่ะมันควรเป็นจุดโทษได้แล้วผู้ตัดสินควรตัดสินใจให้เป็นจุดโทษได้แล้วนะคะไม่ควรรอ VAR แล้วเพราะมันก็ชัดเจนอะเนาะแต่ว่าก็ผู้ตัดสินก็ไปดู VAR นะคะแล้วก็มีเดฟโวยวายอยู่ข้างหลังว่ามันควรที่จะเป็นจุดโทษนะใช่ไหมโหเนี่ยเขาล้มแบบตั้งใจมากเลยเขาเข้ามาปัดแบบตั้งใจมากอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแวร์เนอร์เองเขาก็ออกมาพูดเกี่ยวหลังเกมนะคะประมาณว่า เขาเนี่ย รู้แล้วว่าลูกนั้นเนี่ยมันควรเป็นจุดโทษแล้วเขาไม่คิดว่าผู้ตัดสินเนี่ยจะตัดสินใจจาก VAR เป็นหลักเขาคิดว่าผู้ตัดสินนะควรเป่าให้เป็นจุดโทษตั้งนานแล้วอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็เขาบอกว่าเนี่ยมันชัดเจนมากๆเลยว่าเป็นจุดโทษนะคะแล้วเขาบอกว่าเขาเนี่ยพาบอลหนีผู้รักษาประตูแล้วผู้รักษาประตูคนนั้นเนี่ยก็เข้ามาทำลายจังหวะ การเล่นบอลของเขาเนี่ยเขาคิดว่ายังไงมันก็ต้องเป็นจุดโทษนะคะแต่ว่าผู้ตัดสินก็ยังแบบตัดสินใจช้าอะไรอย่างเงี้ยเนาะเขาก็พูดหลังเกมประมาณนี้นะคะแล้วหลังจากที่ได้จุดโทษก็สังหารโดยจอร์จินโญ่นะคะขึ้นนำเป็น2-1เป็นท่ากระโดด รอบนี้กระโดดนะคะกระโดดท่ากระต่ายนะคะกระโดดเข้าไปนะคะแล้วก็ยิงก็กลายเป็น 2-1 นะคะ แล้วก็ เขาบอกว่าหลังจากนั้นติโมไวเนอร์บอกว่าตัวเองมีอาการเขาเรียกว่าปวดขานะคะคือ dead leg ก็คือเป็นอาการแบบว่าขาตายนั่นแหละมีอาการปวดขาปวดน่องเพราะว่ามันมีอาการเข้าปะทะกันนะคะปะทะกันตอนช่วงจุดโทษนั่นแหละก็เลยขาตายนะคะแล้วเขาก็บอกกับทูเคิลประมาณว่าให้รีบเปลี่ยนตัวออกประมาณนี้เพราะว่าเหมือนกับว่าถ้าสนามอะ เล่นกันแค่11คนแล้วมีคนเจ็บ1คนมันก็จะเหลือแค่10คนเพราะฉะนั้นเปลี่ยนตัวเองออกเถอะเอาคนที่แบบว่าสมบูรณ์พร้อมฟิต 100% อะลงมาเล่นแทนเจ้าตัวดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย แวร์เนอร์ก็ถือว่า ออกจากเกมไปนะคะแต่ว่าก็มี2 แอสซิสต์ช่วยทีมถึงแม้ว่าจะยิงไม่ได้อันนี้ก็เป็นผลงานของแวร์เนอร์เมื่อวานนี้ ผ้าพันคออยู่ข้างหลังซื้อที่ไหนอันนี้เหรอคะอันนี้ pre-order มาจากอังกฤษนะคะ pre-order มา love love น้องเอิญสวัสดีค่ะอันนี้ก็เป็นประตูทั้งหมดที่เราได้นะคะลูกแรกมาจากเมสันเมาส์เนาะลูกที่2เนี่ยมาจากรูดิเกอร์นะคะยิงเสมอ <laughs> ให้กับทีมตัวเองนะคะแล้วก็ลูกที่3มาจากจุดโทษนะคะก็จบเกมเมื่อวานนี้ก็ถือว่าเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมอีกผลงานหนึ่งนะคะถ้าเราไม่พลาดเสีย clean sheet ไปเองก็น่าเสียดายนะคะแทนที่จะได้เก็บ clean sheet อีกนัดหนึ่งแล้วเนาะก็เสียดายนะคะ แล้วเมื่อวานนี้คนที่ได้ Man of the Match นะคะก็ไม่ใช่ใครที่ไหนก็เป็นแวร์เนอร์นั่นเองที่ได้ Man of the Match นะคะเขาบอกว่าเป็นคนที่สัมผัสบอลในกรอบเขตโทษมากที่สุดนะคะคือแวร์เนอร์แล้วก็วิ่งเยอะมากๆนะคะแอสซิสต์ลูกแรกด้วยแล้วก็เรียกจุดโทษนำไปสู่ประตูชัยด้วยก็ถือว่าเป็น Man of the Match ที่คู่ควรนะคะสำหรับเกมเมื่อวานแต่เมสันเมาส์เองก็ เก่งเหมือนกันเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรนะเมสันเมาส์ตอนนี้อายุ 22 ปี 28 วันกลายเป็นผู้เล่นที่อายุน้อยที่สุดนะคะ อันดับ 2 รองจากไอเยนล็อบเบนนะคะที่ทำประตูในพรีเมียร์ลีกให้กับเชลซีเกิน 10 ประตู เพราะฉะนั้นเนี่ย เมสันเมาส์ยังไงก็อนาคตปังแน่นอนไม่ต้องห่วงสำหรับเมสันเมาส์อ่ะ ต้องเรียกว่าลูกเทพเมสันเมาส์จริงๆอย่างที่ทูเคิลเคยบอกว่าเมสันเมาส์อ่ะต่อให้จะเล่นกับโค้ชคนไหนนะคะอยู่กับโค้ชคนไหนเขาก็อยู่ได้เขาก็เล่นได้ดีเพราะว่าตัวเขาเองอ่ะขยันอยู่แล้วแล้วก็เรียนรู้สิ่งใหม่ๆตลอดเวลาเนาะ ควบคุมทีมของทูเคิลรูดิเกอร์คนแรกที่ยิงเชลซีได้การคุมทีมของทูเคิล <laughs> รูดิเกอร์เป็นคนที่เรียกว่าไงอ่ะก่อนหน้านี้เนาะก็ มีประเด็นนะคะเรื่องที่รูดิเกอร์ทะเลาะกับกับเพื่อนๆนะคะจนมาเป็นประเด็นที่ยิงเข้าอะไรนะ ยิงเข้าทีมตัวเอง ไม่รู้ว่า จะชมหรือว่าจะยังไงดี มองว่ามันเป็นสิก็เขาเองก็ไม่ได้ตั้งใจแหละมองว่ารูดิเกอร์เองก็ไม่ได้ตั้งใจเพราะว่าเจ้าตัวก็อยากลงตัวจริงอยากการันตีตัวจริงเหมือนกันแต่ว่ามันอาจจะเป็นเรื่องการสื่อสารที่ผิดพลาดรูดิเกอร์ตั้งใจแบบ พักบอลส่งคืนเมนดี้แต่เมนดี้ก็คิดว่าโอเค เมนดี้เอาอยู่แค่คนเดียวแบบว่าเดี๋ยวก้มตัวลงไปรับบอลเองเพราะบอลลูกนั้นอ่ะมันไม่ได้มีอะไรเลยนะคะแต่ว่ามันเป็นการสื่อสารที่พลาดกลายเป็นเมนดี้ล้มตัวลงไปแล้วบอลในที่รูดิเกอร์พักมามันก็กระดอนเข้าประตูตัวเองพอดีก็กลายเป็นอึ้งกันทั้งคู่นะคะทำอะไรไม่ได้ แล้วเขาบอกว่าสถิติเนี่ยแวร์เนอร์นะคะเขาบอกว่าเป็นนักเตะที่เรียกจุดโทษให้กับเชลซีมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกนะคะรองลงมาเนี่ยเป็นอาซานะคะแล้วก็อลอนโซแล้วก็วิลเลียนนะคะโอ้เรียกว่าถึงไม่ยิงแต่ก็มี assist ให้ทีม แวร์เนอร์นะคะ น่ารักหวัดดีค่ะหวัดดีนะคะ หลังเกมกันหน่อยนะคะหลังเกมทูเคิลก็ออกมาพูดเกี่ยวกับ เกมนัดนี้นะคะเขาก็บอกว่าเนี่ยการที่เราบุกมาเยือนนะคะเชฟฟิลด์นะก็ถือว่าเป็นเกมที่ไม่ได้ง่ายนะเพราะว่าเชฟฟิลด์เนี่ยเป็นทีมที่เปี่ยมไปด้วยพลังนะคะแล้วก็ความกล้าหาญมากแล้วเราเนี่ยต้องเจอกับทีมที่เล่นบอล direct นะคะแล้วก็ใช้ร่างกายเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องยอมรับว่าทุกๆ moment เนี่ยที่เราทำประตูได้อะมันไม่ใช่เรื่องที่ง่ายเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าผลงานที่เราทำได้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วประมาณนี้นะคะ แล้วก็ชื่นชมลูกยิงนะคะมีนักข่าวถามลูกยิงของจอร์จินโญ่ด้วยนะคะทูเคิลก็พูดประมาณว่า เขาถามว่าคุณชอบลูกยิงของจอร์จินโญ่ลูกไหนมากกว่ากันระหว่างลูกที่กระโดดกับลูกที่ไม่กระโดดนะคะ <laughs> ซึ่งทูเคิลเขาก็บอกว่าผมว่าผมชอบทั้งสองสไตล์นะไม่ว่าเขาจะยิงสไตล์แบบไหนนะคะแล้วก็ผมไม่มีวันตัดสินเขานะคะจากการยิงจุดโทษนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เขามั่นใจว่าเขายิงท่าไหนแล้วมั่นใจอ่ะผมก็เชื่อมั่นในเขาเรียกว่าเชื่อมั่นในฝีมือของเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีความสุขที่เขายิงได้นะคะ ประมาณนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยแม้จะกระโดดยิงหรือไม่กระโดดยิงนะคะ ก็เต็มที่เลยประมาณนี้นะคะขอให้ยิงได้ก็พอ ซึ่งจอร์จินโญ่ช่วงหลังก็ไม่ค่อยพลาดนะความมั่นใจเพิ่มมากขึ้นนะคะจอร์จินโญ่เอง โทมารี่ฟอร์มดีกับมิลานมิลานจะซื้อขาดเสียดายใช่ใช่ฟอร์มโทมารี่ย้ายไปแล้วฟอร์มดีนะคะมีโอกาสที่จะซื้อขาดเหมือนกันก็น่าเสียดาย แม้แวร์เนอร์จะไม่ได้ยิงประตูแต่มีส่วนร่วมทั้ง2ประตูพอใจแวร์เนอร์เขาก็ให้สัมภาษณ์เองว่าถึงผมจะยิงไม่ได้เนี่ยแต่ว่าก็มีส่วนช่วยแบบช่วยทีมให้ชนะได้เขาก็รู้สึกว่าเขา happy นะแล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวถ้าพัฒนาไปเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวอีกหน่อยในที่สุดเนี่ยประตูก็จะตามมาหาเขาเองเขาก็มองว่าแบบนี้นะเขาก็มองว่าเขาต้องเดินหน้าต่อไปแล้วก็พยายามทำผลงานในสนามให้ออกมาดีมากที่สุดแล้วเขาเชื่อว่าเดี๋ยวประตูเนี่ยก็จะตามมาเองเมื่อเขาเล่นไปเรื่อยๆเขาก็จะมั่นใจขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าสิ่งที่สัมผัสได้เมื่อคืนเลยคือแวร์เนอร์เล่นมีความมั่นใจมากจริงๆนะแล้วก็รู้สึกว่ามั่นใจจากนัดที่แล้วมากขึ้นไปอีกรู้สึกว่าแวร์เนอร์เองเริ่มที่จะกล้าเข้าไปเล่นในกรอบเขตโทษเยอะมากขึ้นนะคะพาบอลแบบเข้าไปในกรอบเขตโทษมากขึ้นเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นสิ่งที่ดีของแวร์เนอร์นะ เชลซีจะกลับมาแล้วตอนนี้อยู่ที่5แล้วนะคะห่างลิเวอร์พูลแค่แต้มเดียวเองนะทุกคนมีโอกาสจบ top four นะ พูดเป็นเล่นไปนะคะพูดเป็นเล่นไปเชลซีเราเนี่ยนะคะจากที่คิดว่าเฮ้ยเราจะกลับมาเข้า top four ได้หรือเปล่าเพราะตอนนั้นเราอยู่ยันที่8นะคะที่8เลยแล้วตรงนั้นแบบว่าเป็นช่วงที่เชลซีฟอร์มไม่ดีเลยนะคะซึ่งก็เคยพูดกันอยู่ว่าถ้าสมมุติเราเปลี่ยนโค้ชเนี่ยแล้วเชลซีชนะติดต่อกันหลายๆนัดเนี่ยเรามีโอกาสที่จะจบ top four จริงๆซึ่งตอนนี้มันก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าการที่เชลซีเก็บ3แต้มได้เรื่อยๆเนี่ยแล้วทีมอื่นพากันสะดุดหมดเลยเนี่ยมันก็เป็นใจให้เชลซีมากๆแล้วตอนนี้นะคะเป็นใจให้กับทีมเราโคตรๆเลย สวยมากเธอขอบคุณนะคะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะแล้วก็เพจเชียร์บอลกับเอิร์นมี IG แล้วนะทุกคนใครยังไม่ได้ติดตาม IG เพจนะคะไปติดตามได้เลยนะคะ ป่าแรมมีข่าวจะคุมทีมไหนไหมตอนนี้ยังไม่มีเลยค่ะแต่ว่าก็คงพักผ่อนอยู่เพราะว่ามันมีสัญญาเชลซีเนาะเซ็นสัญญาไว้3ปีใช่ไหมคะแล้วก็อยู่ได้ประมาณปีกว่ามันก็มีสัญญาที่ติดไว้อยู่อีกปีกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไม่ไปรับเงินถ้าไม่ไปรับงานจากสโมสรที่ไหนเนี่ยก็รอกินเงินอยู่ที่บ้านฟรีๆเลยอีกประมาณปีครึ่งอะเงินที่เหลืออย่างนะคะเงินที่เหลือก็รอรับฟรีๆแต่ถ้าสมมติไปรับงานที่อื่นก่อนน่ะก็คงเงินนั้นก็คงเป็นก็คงไม่ได้อะก็ต้องรอดูว่าเจ้าตัวจะไปรับที่อื่นเมื่อไหร่จะพร้อมเมื่อไหร่แต่ว่าเอิญคิดว่าอย่างแลมพาร์ดเดี๋ยวก็ต้องหาทีมคุมได้แน่นอนนะคะมีฝีมือแต่ว่าต้องไปเก็บประสบการณ์ให้เยอะมากกว่านี้แค่นั้นเองแต่ป๋าแลมมีฝีมืออยู่แล้วอะเก่งอยู่แล้วนะคะ อยากฟังที่เราฝันถึงพูลิสิตทุกคนเอิญจะเล่าให้ฟัง moment นี้นะเอิญจะเล่าให้ฟังเมื่อเช้าเอิญตื่นมาแล้วเอิญก็เล่าให้พี่โบ๊ทฟังนะคะพี่โบ๊ทถึงขั้นหัวเราะเลยเอิญเนี่ยฝันว่าเมื่อคืนเนี่ยเอิญอะตื่นมาแล้วเอิญดูรายชื่อตัวจริงใช่ไหมแล้วไม่มีพูลิสิตเลยเอิญก็รู้สึกว่าพูลิสิตหายไปไหนใจกระวนกระวายมากเลยนะทุกคนเอิญคิดว่าพูลิสิตจะโดนปล่อยหรือเปล่าก็คือซัมเมอร์เนี่ยจะถูกขายหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าไหลไปดูทวิตเตอร์เนาะแฟนๆเชลซีหลายคนก็พูดถึงพูลิสิตว่า ที่ไม่มีชื่อเนี่ยเพราะว่าทูเคิลเตรียมจะปล่อยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยผลงานไม่เข้ากับแผนหรือเปล่าทูเคิลเตรียมจะปล่อยพูลิสิตในช่วงซัมเมอร์นี้อะไรอย่างเงี้ยเอิญก็รู้สึกใจไม่ดีว่าเฮ้ยบวกกับผลงานที่พูลิสิตไม่ค่อยได้ลงตัวจริงเลยในช่วงตั้งแต่ทูเคิลมาคุมอ่ะไม่ได้เล่นตัวจริงเลยมีแต่เป็นสำรองนะคะก็ยิ่งคิดว่าเฮ้ยมันมีโอกาสสูงมากเลยนะที่จะปล่อยพูลิสิตช่วงซัมเมอร์หรือเปล่าหรือว่าพูลิสิตจะไม่เข้ากับแผนของทูเคิลจริงๆถึงแม้ว่าทูเคิลเองจะปั้นพูลิสิตมาแต่อาจจะรู้ว่าแผนที่เขาอยากได้อะมันไม่มีพูลิสิตเป็นตัวจริงอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยใจไม่ดีละรู้สึกแย่รู้สึกแบบว่าเป็นห่วงพูลิสิตหายไปไหนเนี่ยแล้วพูลิสิตเองก็ไม่ได้อัปเดตอะไรเลยโซเชียลทุกอย่างนะคะก็เก็บมาคิดนะคะว่าเหตุผลคืออะไรจนเก็บไปฝันทุกคนเก็บไปฝันว่า <laughs> พูลิสิตมาหา <laughs> ทุกคนพูลิสิตมาหาเอิญในฝันแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยเขาไม่เป็นไรแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยเขายังอยู่เชลซีนะเขาไม่ได้ไปไหนเขาก็เก็บมาฝันอย่างนี้เลยนะเขาบอกว่าเขาเนี่ยยังอยู่เชลซีนะก็ไม่ได้ไปไหนแต่คือเดี๋ยวเขาก็กลับมาลงเล่นตัวจริงอะไรอย่างเงี้ยเหมือนว่าไม่ต้องเป็นห่วงเขาไม่หายไปไหนหรอกเขายังอยู่กับเชลซีประมาณนี้นะคะเหมือนทำว่ามาปลอบใจเราในฝันอะตลกมากเลยทุกคน ตื่นมาแล้วเอิญก็โทรอ่ะพี่โบ๊ทบอกว่าพี่โบ๊ทเนี่ยพูลิสิตมาหาเอิญในฝันด้วยเขามาบอกว่าเขาอ่ะไม่ย้ายทีม <laughs> คิดดูดิว่าเอิญชอบพูลิสิตถึงขั้นเอาไปฝันอะทุกคน จริงๆ <laughs> พี่โบ๊ทก็บอกโอ้เป็นหนักละอาการเป็นหนักมากแต่จริงๆอ่ะเอิญก็เป็นห่วงพูลิสิตเหมือนกันเพราะว่าไม่ได้เล่นตัวจริงเลยทุกคนมีที่จะเป็นสำรองเห็นไหมเอิญก็แบบอ่ะมันไม่ได้ไหมมันก็ต้องเล่นตัวจริงบ้างอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เชิญนะคะพี่เอิญเดี๋ยวจะซื้อคอเชิญนะคะพี่เอิญเดี๋ยวจะซื้อคอเลนคืออะไรคะคือยังไงคะสวัสดีนะคะก็ฝันเป็นตุเป็นตะนะคะแต่ก็ฝันแบบมีความสุขนะทุกคนฝันแบบมีความสุขอะฝันว่านักเตะที่เราชื่นชอบมาหาเราอะเราก็มีความสุขนะจริงๆมีความสุขจริงๆ <laughs> ผมฝันว่าฮาแลนด์มาเชลซีลงนัดแรกยิงไป2ลูกฝันอะไรไม่รู้อันนั้นคืออยากได้แล้วใช่ไหมอยากได้ฮาแลนด์ใช่ไหม คิดมากนะเราก็ต้องรอดูนะคะขอให้ทูเคิลใช้งานพูลิสิตหน่อยเถอะนะคะเป็นสำรองหลายๆนัดก็เสียวเลยนะเอิญก็หวั่นใจอยู่ว่าจะปล่อยช่วงซัมเมอร์หรือเปล่าถ้าพูลิสิตย้ายทีมทำไงเนี่ย ก็คงเสียใจอะแต่ถามว่าจะย้ายตามไหมก็ไม่ย้ายตามหรอกแต่ว่าก็เสียใจอะแล้วก็แบบชื่นชอบเขาอะเนาะ <laughs> ซีแยกจะมีอนาคตไหมมีค่ะแต่ว่าซีแยกเองที่ไม่ได้ลงนะที่ผ่านมาอาจจะด้วยอาจจะฟิตยังไม่ 100% นะแต่เอิญว่าเดี๋ยวได้ลงแน่นอนซีแยก ยังไงก็ได้ลงเมื่อวานก็มีชื่อสำรองอยู่นะคะยังไงก็ได้ลงเมื่อวานทั้งซีแยกทั้ง ไคฮาเวตเองก็ยังไม่มีชื่อเลยคิดดูดิ <laughs> ขนาดว่าฟิต 100% แล้วก็ยังไม่มีชื่อเลยนะคะไคฮาเวต ซัมเมอร์ควรเสริมตำแหน่งไหนซัมเมอร์เหรอจริงๆกลางเราก็มีเยอะแล้วนะจริงๆถ้าเสริมเหรอ เสริมหลังดีกว่า <laughs> เสริมตรงเซนเตอร์อีกคนดีกว่าเสริมแบบ เสริมหลังอะ สวัสดีน้องเอิญสาวกเชลซี FC จากเชียงใหม่โอ้ยสวัสดีนะคะเนี่ยเดี๋ยวเอิญก็จะกลับเชียงใหม่เหมือนกันนะคะน่าจะอาทิตย์หน้าน่าจะกลับเชียงใหม่เพราะว่าเชียงใหม่กลับได้แล้วนะคะก็กลับบ้านบ้างนะคะคิดถึงที่บ้านนะคะ <laughs> เราก็จะไปไลฟ์กันที่เชียงใหม่นะคะ <coughs> ถ้าปีหน้า ถ้าเชลซีได้แชมป์พรีเมียร์ลีกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกพี่เอิญจะฟินไหมโอ้ฟินเลยค่ะฟินตาแตกเลยแมตช์ที่เอิญจำได้เลยแมตช์ที่เอิญร้องไห้นะหนักๆมากเลยอะตอนที่เชลซีอะได้แชมป์ ยูโรป้าตอนที่อาซาจะย้ายทีมเอิญร้องไห้หนักมากเพราะเอิญรู้ว่าแบบเป็นแมตช์ที่อาซาจะย้ายทีมแล้วไงเล่นเป็นนัดสุดท้ายแล้วเอิญร้องไห้หนักมากถึงแม้จะชนะนะแต่ก็ลุ้นแบบลุ้นสุดๆนะใจแบบจะหลุดออกมาอยู่แล้วอะแต่ก็ร้องไห้ทุกคน <laughs> ร้องไห้หนักมากค่ะ สวัสดีนะคะใครเข้ามาแล้วสวัสดีนะคะสวัสดีนะคะเข้ามาคุยกันได้นะคะ มาคุยกันเถอะหลังเกมเมื่อวานนะคะ เมื่อคืนแบบเผื่อใครแบบว่านอนก่อนนะไม่ได้ดูบอลนะคะ จะบอกว่าเมื่อคืนนะคนที่ดูบอลเนี่ยเขารู้สึกว่าคุ้มค่ามากเลยนะที่ตื่นมาดูเอิญก็คนหนึ่งที่รู้สึกว่าช่วงหลังเนี่ยคุ้มค่ามากกับการตื่นมาดูบอลนะคะถึงแม้ว่าจะตาแบบเป็นหมีแพนด้าตาเริ่มหย่อนคล้อยแล้วนะตอนนี้นอนดึกนะคะ เริ่มโทรมอะแต่ว่าก็รู้สึกว่าคุ้มค่ามากกับการตื่นมาดู <laughs> คุ้มค่า <laughs> คุ้มค่ากับการเห็นทีมขยับขึ้นไปอยู่บนตารางแล้ว คุ้มค่าหน่อยสวัสดีค่ะ ก็ระบายกันนะคะไปนะคะก็ผลงานดีขึ้นเรื่อยๆนะเห็นพัฒนาการนักเตะขึ้นเรื่อยๆนะคะทีมก็อย่างที่บอกว่าเชลซีช่วงหลังตั้งแต่ทูเคิลมาคุมอ่ะการครองบอลเชลซีเอิญว่าเป็นสิ่งที่ดีเลยเชลซีครองบอลเยอะกว่าแล้วก็ เสียประตูแบบว่าเสียการครองบอลไปช่วงหนึ่งแต่เราก็เอาบอลกลับมาอยู่ในพื้นที่ของเราอ่ะได้มากเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นอ่ะเอิญว่าทูเคิลทำทีมได้ค่อนข้างดีเลยแล้วก็เรียกว่าอะไรอ่ะจัดการกับนักเตะอ่ะได้ดี train นักเตะได้ดีอันนี้ก็ต้องยอมรับ คุ้มค่ามากครับยิงไป3 <laughs> ยิงไป3ก็คือยิงเข้าประตูตัวเองไป1นะคะ ทำไมถึงชอบเชลซีหรอ ทำไมถึงชอบเชลซีชอบพอคอตต้าค่ะชอบพอคอตต้า ตอนนั้นแบบว่าทันดูคอตต้าพอดีไงก็เลยแบบว่าชอบเชลซีแต่ตอนนั้นมาแต่จริงๆถ้าตำนานจริงๆที่ชอบนะจะชอบด็อกบาร์กับชอบแลมพาร์ดแต่ชอบสุดๆน่าชอบด็อกบาร์ สวัสดีนะคะ เพื่อนเชลซีจะขอแรงไหม นัดหน้านะคะเป็นเกม FA ครับวันพฤหัสนี้นะคะวันพฤหัสนี้ตี 3นะคะ FA ครับเราจะเจอกับบาร์นสลีย์นะคะเราจะไปเยือนบาร์นสลีย์ FA ครับกันนะคะเป็นรอบที่5แล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็จะช่วยเชลซีให้ชนะ FA ครับนะคะแล้วก็เราจะมีเกมพรีเมียร์ลีกอีกทีนะคะวันจันทร์นะคะวันไม่ใช่วันจันทร์ดิวันเสาร์นะคะตี 3เชลซีเปิดบ้านเจอกับนิวคาสเซิลอันนี้ก็น่าลุ้นนะคะบ้านตัวเอง อย่าไปว่าลูดิเกอร์เลยเขาอยากยิงบ้างถึงแม้ว่าจะยิงประตูตัวเองก็ตาม <laughs> เอาจริงเมื่อวานก็เห็นลูดิเกอร์พยายามยิงอยู่วะแต่ว่าเอาจริงก็ลูดิเกอร์เองผลงาน ลงสนามก็ไม่ได้แย่มากก็ยังถือว่าพอใช้ได้แต่ว่าลูกนั้นก็ต้องยอมรับว่ามันก็พลาดจริงๆแหละมันก็คงเสียใจอ่ะเอาจริงมันก็คงเสียใจแหละเจ้าตัวเองก็เสียใจอ่ะเพราะในรูปที่ถ่ายได้นะลูดิเกอร์อ้าปากค้างนี้เลย แบบค้างอ่ะแบบช็อกอ่ะ <laughs> ลูกไหลเข้าประตูตัวเองไปแบบ ต่อหน้าต่อตานะคะด้วยเท้าตัวเองอ่ะมันก็คงช็อกอ่ะ <laughs> มันก็คงรู้อะว่าแบบทีมก็อยากเก็บ clean sheet ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็เป็นคนที่ทำลาย clean sheet ของทีมไปแบบซึ่งหน้านะคะด้วยเท้าของตัวเองมันก็คงช็อกอะ <laughs> เขาแจกโชคมันก็คงแบบว่าอะแบ่งแต้มให้หน่อยละกัน <laughs> แบ่งประตูให้หน่อยนะคะ เห็นอินเตอร์จะขายฮาคิมมี่พี่เอิญอยากได้ไหมตัวนี้ฮาคิมมี่ยังไม่ได้ไปดูฟอร์มจังๆเลยอ่ะเดี๋ยวขอไปดูฟอร์มจังๆอีกทีนะคะ ไม่ค่อยได้ดูฟอร์มใครเลยช่วงนี้นักเตะที่แบบ ถามว่าช่วงนี้อยากได้ใครเข้ามาเอาจริงๆก็ถ้ามองว่าอยากได้ใครเข้ามาจริงๆให้มีข่าวจริงๆก็มีฮาแลนด์อะ อาราบ้าปะที่มีข่าวนะคะแต่ว่าเอาจริงๆเอิญว่าช่วงนี้โฟกัสเอิญนะโฟกัสกับฟอร์มเชลซีมากกว่าแบบดูนักเตะแต่ละคนพัฒนาไปแบบนั้นแบบนี้มากกว่าก็เลยไม่ค่อยได้ไปมองว่าอยากได้ใครเข้ามาเสริมเพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าเชลซีเองก็มีนักเตะเยอะแล้วแล้วกำลังมองว่าทูเคิลน่ะยังอยากได้แผนแบบไหนกันแน่คืออยากเล่นหลัง3หรือหลัง4กันแน่ถ้าตอนนี้เล่นหลัง3อีกหน่อยจะขยับไปเล่นหลัง4ไหมหรืออะไรแบบนี้ก็ต้องรอดู มันโยนเกม <laughs> อยากให้ซูมาลง อยากให้ซูมาลงเมื่อวานก็คิดว่าซูมาจะเป็นตัวจริงนะแต่ก็ไม่ได้มีชื่อเป็นตัวจริงนะคะก็เดี๋ยวเกม FA น่าจะได้ลง FA เอิญว่ายังไงก็เวียนนักเตะแน่นอนน่าจะพักนักเตะตัวหลักแน่นอนน่าจะพวกซูมาอะไรเงี้ยได้ลงแน่นอนอะซูมาซีแยก น่าจะได้ลงแต่ว่า ซิลวานะคะซิลวามีอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อเนาะแล้วก็เกม FA ครับเนี่ยคิดว่าไม่ทันแน่นอนแต่คิดว่าน่าจะทันอีกทีคือเกมที่เล่นกับนิวคาสเซิลนะอันนั้นอาจจะทันเพราะว่ากล้ามเนื้อมันต้องใช้เวลารักษาค่อนข้างหลายอาทิตย์คงต้องรอให้หายชัวร์แบบ 100% อะถึงจะให้กลับมาเพราะว่าซิลวาเองก็แก่แล้วอะอายุเยอะแล้วนะคะ เอาอะไรนะเอาจาลาซานโซ นัดเมื่อคืนเล่นไม่ดีเท่า2นัดก่อนอ๋อสวยมากสวัสดีค่ะโอเคนะคะทุกคนประมาณนี้นะคะก็แวะมาคุยกันประมาณนี้นะคะเดี๋ยวขอตัวลงไปทานข้าวเย็นก่อนนะคะเพราะว่ากว่าจะตื่นกว่าจะตื่นก็ 10 โมงกว่าหลับไป2รอบนะคะนอนไม่ค่อยเป็นเวลาเลยช่วงนี้ตั้งแต่บอลเตะดึกนะคะนอนไม่ค่อยเป็นเวลาเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวขอตัวไปทานข้าวเย็นก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวไว้มาเจอกันอีกทีนะคะทุกคนในเกม FA Cup นะคะเรามาเจอกันก่อนเกมวันพุธนี้เนาะเจอก่อนเกมนะคะเอ้ยวันพฤหัสดีบอลเตะวันศุกร์พฤหัสนี้เดี๋ยวเจอกันค่ะ บ๊ายบาย